Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me.
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา อัปเดตนะครับ ตัวกิจการบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านแนวราบนะครับ กิจการที่เกี่ยวกับบ้านแนวราบก็ Britania นะครับ Britania ว่า เอ๊ะ Britania เนี่ยมันจะเป็นหุ้นเติบโตไหมเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> ผมก็มาจาก Presentation นะครับของทาง Britania นะ ก็เนี่ยก็จะเป็นแบบบ้านของเขานะครับ ก็จะมีแบบเขาเรียกตัวนี้ทาวน์โฮมเนาะ แล้วก็บ้านเดี่ยวก็มีแต่ละไซส์ไปจนถึงแบบ หรูขึ้นเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ผมทราบข้อมูลมาเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่บ้านเดี่ยวเนี่ย เปิดตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือประมาณสัก สามแสนล้านนะครับ ของปี หกห้า ซึ่งถือว่า new high นะครับ เพราะว่าปีที่ อสังหาบูมนะครับ คือปี หกหนึ่ง คอนโดเปิดตัว สองแสน กว่าล้านนะครับ อ่า สามแสนล้านโทษทีนะครับ ที่บ้านเดี่ยวก็ประมาณสักแสนกว่าล้านนะครับ แต่ปีนี้เป็นปีที่ คอนโดหดตัวนะครับ เหลือแสนล้าน แต่ว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยขึ้นมา สามแสน สี่แสน นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าสนใจ หุ้นกลุ่มนี้นะครับ หุ้นอสังหานะ นะครับ แล้วก็หุ้นที่อาจจะมีโกรธนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ไหมอ่าลองมาดูนะ อันนี้ก็จะเป็นระดับราคาบ้านของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ทั้งหมดที่เขามีนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่จะร้อนนะครับ ยี่สิบสอง โปรเจกต์เลยนะ ก็ถือว่า เยอะนะครับ อันนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ทำมา ยี่สิบสอง โปรเจกต์นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ผมก็อะไรที่ ไม่สำคัญก็จะข้ามข้ามไปนะครับ <coughs> เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบบ้านของเขานะครับ อันนี้แกรนด์ Britania ก็จะเป็นแนวหรูหรานะครับ อันนี้จะเป็นโครงการที่เขาน่าจะเปิดตัวนะ ก็จะมีที่บางนานะครับ แล้วก็ New Project ต่างๆนะครับ ก็ถ้าเรามาดู ตรงเนี้ยที่ว่าเขาจะเปิดตัวนะครับ ในช่วง Q อะไรบ้างเนี่ย เราจะเห็นภาพเลยนะว่า คิว หนึ่ง เนี่ยเปิดตัวน้อยนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อย ล้านนะครับ อันนี้โปรเจกต์ร้อนนะ ก็คือโปรเจกต์ที่เปิดตัวหมายความว่า <coughs> เปิดให้จอง ซื้อแล้วก็สร้างขายนะครับ หรือว่าบางทีมีบ้านแล้วก็ซื้อแล้วก็เข้าอยู่ได้ ตรวจรับบ้านอะไรกันก็ว่ากันไปเนาะ ก็ต้องไปดูใน detail ในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ของ BRI เนี่ยหรือว่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ก็คือ คิว หนึ่ง เนี่ยก็เปิดตัวแค่ เจ็ดร้อย นะ คิว สอง เนี่ยเปิดตัว สองพัน นะครับ มาดู คิว สาม นะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะ คิว สี่ หกพันสามร้อยห้าสิบ ของอ่ามูลค่ารวมโครงการก็นับจำจำนวนนี้เลยนะครับ ว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้าง ตรงเนี้ยเอกสารคุณอ่า เพื่อนๆไปดูได้ที่ตรง Opp Day ของบริษัทเขานะครับ เนี่ยแบบเนี้ยก็เลยดูน่าสนใจไงนะว่าเขาเปิดตัว launch ขึ้นมาแล้ว launch เป็นไงบ้างนะ ก็มีคนเข้ามาดูมาสนใจเนาะที่เขา present ให้เราดูนะครับเขาก็มีแคมเปญต่างๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูผลประกอบการนะครับ ผลประกอบการเขาบอก all time high นะครับ Project Performance ใน คิว หนึ่ง เนี่ยก็คือเขาได้ Pre-sale สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็ Transfer จริงก็คือ สองพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ Revenue รวมเขา total นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ Net Profit สามร้อยห้าสิบสาม นะ คือ Net Profit เนี่ยโต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่ผมสะดุดตามากนะ สะดุดตามาก ซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมตั้งข้อสังเกตกันละกันว่า มัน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 โตเยอะผิดปกตินะครับ มันจะมีโครงการ เจ วี อะไรต่างๆนะครับ ที่อาจจะเรียกว่ามีการบันทึกอะไรเข้ามาก่อนนะ อาจจะเป็นกำไรพิเศษหรือเปล่านี่ผมตั้งเป็นข้อสงสัยนะครับ ตั้งข้อสงสัยไว้หรือว่าเป็นปกติของเขาอันนี้ผมไม่ทราบ แต่ว่ากำไรเนี่ยมันโตผิดปกตินะครับ ผมไม่ได้มีหน้าที่ชี้นำนะ ผมให้ข้อมูลนะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นแสดง Pre-sale นะครับ Pre-sale นะครับ ก็จะโตนะ โต โต โตเขาก็ทำนายนะ เป็น accumulate อันนี้ของปี สองพันยี่สิบสอง เนาะเขาก็คาดว่า Pre-sale เขาจะโตแบบเนี้ยขึ้นไปจนถึงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นนะนะครับ หรือว่าคิดเป็นการเติบโตแบบเฉลี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อะไรก็ตามที่มันโตในช่วงวิกฤตได้นะ ผมสนใจทั้งนั้นนะ แต่ว่าจะลงทุนไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ สนใจแต่ลงทุนไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เน้นย้ำนะ ก็ถ้าเทียบเทียบกับ คิว หนึ่ง นะ ก็ถือว่า Pre-sale เขาก็โตขึ้นนะครับ ก็คือ คิว สี่ เทียบกับ คิว สี่ ก็โตขึ้น ก็คือโตทั้ง year on year คือถ้าเทียบกับปีกับเทียบกับ Q ที่แล้วก็โตนะครับ ก็ดูดูดีหมดนะ <laughs> ดูก็ดูโตหมดเลยนะ อะไรที่มันดูดีหมดเนี่ย ข้อที่หนึ่งคือมันจะดีต่อไหมนะครับ ข้อที่สองคือเฮ้ยมันพีคหรือยังนะครับ แต่เท่าที่ผมดูก็น่าจะยังนะ น่าจะยัง น่าจะนะครับ น่าจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวโต revenue ก็โตนะครับ เรียกว่าคือมองไปทางไหนก็โตหมดแหละเนาะ พวกนี้เราก็ดูได้นะ ไม่ได้มีอะไร Transfer Activity ก็โตอีกนะครับ <coughs> คิว หนึ่ง มันยี่สิบสอง คิว หนึ่ง มันยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ด ก็โตนะครับ คือโตหมดเลยอะนะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออหุ้นตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจ ผมก็ทำการบ้านแล้วเพื่อนก็ไปเจาะลึกกันต่อเนาะนะครับ Key Financial Highlight ก็ D ratio เนี่ยเขาก็คาดว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์ว่าจะลดลงนะครับ คือกิจการเติบโตยอดขายโตกำไรโต แต่ว่า D ratio ลดลงนะ ก็ทำให้เขามีรูมที่จะขยายได้อีก หรือถ้าเขาจะปันผลก็ไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายดอกเบี้ย ก็อาจจะปันผลมาได้ดีนะ ถ้าเขาคิดจะปัน แต่ว่าถ้าเขาคิดว่าจะเก็บเงินเพื่อไปขยายต่อ อันนี้ก็แล้วแต่นโยบายที่เราต้องไปดูศึกษา อันนี้ backlog นะครับ backlog ก็ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ โปรเจกต์นะครับ ก็คือประมาณพันกว่าล้านก็ยังเรียกว่ายังมี backlog อยู่นะครับ Business Plan นะ ดู Business Plan เขานะครับ ก็โปรเจกต์เขาก็จะมี launch ต่างๆ ตามนี้มีอมตะนะครับ พานทองนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่น โปรเจกต์ transfer ใน คิว สอง ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็จะมี แปดร้อยห้าสิบ บวก ห้าร้อยห้าสิบ บวก สองพัน บวก หกร้อยห้าสิบ ก็ไปลองบวกตัวเลขเอาดูนะว่า คิว สอง เขาน่าจะ transfer ได้ตามเป้าเขาไหม แต่ว่าบ้านเดี่ยวไม่เหมือนคอนโดนะครับ บ้านเดี่ยวก็คือคล้ายๆว่า มันก็ต้องให้คนมาค่อยๆทยอยซื้ออะนะครับ แต่ว่าก็อันนี้เราก็ดูเป็นไกด์นะครับ next step ต่อไปนะ ก็คือ จะมีการ collaborate กับกันกุลนะครับ เพื่อที่จะทำโซล่าติดโซล่าบนหลังคานะ อ่าก็ดูมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็เขาก็ขับเคลื่อนธุรกิจต่างๆของเขานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจไหมนะครับ แล้วก็ไปทำการบ้านกันต่อนะครับ ผมก็ให้ guideline ประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ